ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรก็ระบุนะคะว่าเรื่องของเรือดำน้ำการคุยกับเยอรมนีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนทีเดียวเพราะว่าเกี่ยวข้องกับหลายประเทศด้วยค่ะ
กรณีนี้ก็ถือว่าเป็นงานยากนะครับแต่ว่าเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีต้องการที่จะลองผลักดันดูก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับซับซ้อนมากครับ เป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนทางการทหารระหว่าง จีนกับเยอรมันกับตะวันตกกับสหรัฐนะครับมันเป็นเรื่องเงื่อนไขทางเทคนิคในการส่งออกนะครับมันเป็นเรื่อง ประเทศ คู่ สัญญาอย่างเช่นประเทศไทยมันมีหลายเรื่องที่ซับซ้อนซ้อนทับกันอยู่นะครับแล้วก็จำเป็นต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับแล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ขณะนี้ผมผมเชื่อว่าก็ยังมีช่องทางอยู่นะครับแต่ว่าช่องทางนี้อาจจะไม่ง่ายนะครับการเจรจาโดยตรงกับเยอรมันซึ่งเป็นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับไทยมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มีบุคคลระดับสูงนะครับที่มีความใกล้ชิดกันอยู่หลายกลุ่มนะครับซึ่งสามารถช่วยผลักดันให้เกิดการเจรจานะครับ อันนั้นก็คือแนวทางหนึ่งนะครับก็คือการเจรจาโดยตรง นะครับช่วยเหลือคู่สัญญาอย่างเช่นจีนกับเยอรมันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย มันมีอีกหนึ่งข้อนะฮะคุณณัฐาคนไม่ค่อยพูด เยอรมันเคยจะขาย เรือดำน้ำมือสองใช้แล้วให้ไทยซึ่งก็ก็ถือว่าเป็นเรือดำน้ำที่ดีมากในระบบเพียงแต่ว่าอาจจะเก่าไปหน่อย นะครับแล้วก็จะต้องปลดประจำประจำการเร็วหน่อยเครื่องยนต์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะ ใช้กันได้หรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้มันอาจจะไปผูกกันในแง่ของการร่วมมือกับเยอรมันในอนาคตในเรื่องยุทโธปกรณ์ต่างๆเพื่อเป็นเงื่อนไข กับการ แก้ไขปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ของเยอรมันในครั้งนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง